สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับหรือในคลิปนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการทำงานอย่างมีความสุขนะครับเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้บอกแล้วว่าเวลาผมจะไปพูดหรือไปบรรยายเรื่องการทำงานอย่างมีความสุขเนี่ยหรือ work life balance เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมจะตั้งคำถามด้วยคำถามแรกเลยก็คืออะไรที่ทำให้เรามีความสุขในการทำงานนะครับอันคลิปที่แล้วก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็พอดีไปเปิดข้อมูลใน เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับไปค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ได้เรื่องของมนุษย์เงินเดือนนะครับมนุษย์เงินเดือนนะครับกับการทำงานอย่างมีความสุขนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณบริษัทC Education จำกัดมหาชนนะฮะ ในปี 2548 เนี่ยได้มีเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนออกมานะครับแล้วบังเอิญผมก็เซฟเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับแล้วพอดีไปเจอก็ขออนุญาตนะครับนำมา บอกต่อนะครับบอกต่อในหลายๆคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วกำลังท้อแท้นะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยอาชีพนี้ดีอย่างไรนะครับเรามาดูเลยนะครับไปทีละข้อเลยอันแรกเลยได้รับรายได้แน่นอนเท่ากันทุกเดือนนะครับที่สำคัญผมวงเล็บไว้ด้วยอู้งานได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปบรรยายสดเนี่ยผมจะถามเลย นะครับคนไหนนะครับอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวส่วนใหญ่ยกมือกันเต็มเลยผมจะถามว่าอยากทำอะไรอยากทำอะไรอยากทำอะไรแล้วก็จะถามต่อว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงอยากทำธุรกิจส่วนตัวเขาก็จะมีเหตุผลเยอะแยะมากมายนะครับแต่พอมาช่วงนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดผมไปบรรยายหลักสูตรนี้ในช่วงที่หลังโควิดเนี่ยคงจะมีคนย้อนกลับไปว่าไม่อยากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วอยากทำงานประจำดีกว่าทำไมรู้ป่ะฮะ เพราะว่าในช่วงของโควิดเนี่ยคนที่มีงานประจำเนี่ยคือคนที่โชคดีที่สุดคนที่มีธุรกิจส่วนตัวโอ้โห ตกระกำลำบากไปหลายๆอาชีพนะครับหลายๆธุรกิจนะครับสังเกตได้นะฮะปิดกิจการกันเยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อาชีพมนุษย์เงินเดือนเนี่ยได้รับรายได้แน่นอนเท่ากันทุกเดือนนะครับบางเดือนอาจจะมากขึ้นไปอีก นะครับเพราะว่ามีเรื่องของ OT เข้ามาเกี่ยวข้องอันที่2เนี่ยครับก็คือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆโดยไม่ต้องลงทุนเองเพราะว่า ในแต่ละองค์กรก็จะมีเรื่องของการพัฒนาบุคลากรอยู่นะครับเราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับการพัฒนาบุคลากรเนี่ยส่วนใหญ่นะครับบางทีเราไม่ต้องไปเรียนรู้ตามคลาสรูมก็ได้นะครับบางทีการได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับกับเพื่อนร่วมงานนะครับหรือได้เจอคนใหม่ๆนะครับการพูดคุยก็ทำให้เราพัฒนาตนเองขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ยมีสังคมกว้างทันโลกทันเหตุการณ์นะครับเพราะก็ต้องติดตามข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วก็สังคมกว้างเป็นไงฮะได้ติดต่องานต่างๆนะครับจากข้างนอกข้างในเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะครับข้อที่4เนี่ยมีสวัสดิการดีกว่าคนทำกิจการส่วนตัว จริงไหมสวัสดิการนะครับมีประกันสังคมบางที่มีประกันชีวิตให้ประกันสุขภาพให้นะครับที่สำคัญมีโบนัส มีโบนัสมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ส่วนข้อที่5นะครับไม่มีวันล้มละลาย ตัวเราไม่มีวันล้มละลายนะครับแต่องค์กร ถ้าเกิดจะองค์กรจะล้มก็ที่เราเห็นนะฮะในช่วงโควิดก็มีได้หลายองค์กรแต่ตัวเราเองฮะก็ ไม่วันล้มละลาย นะครับ ล้มละลายบริษัทล้มละลายเป็นไงฮะตัวเราก็ ไปสมัครงานที่ใหม่นะครับและที่สำคัญนะครับเราทำหน้าที่เพียงหน้าที่ที่เรารับผิดชอบนะครับเบื่อเมื่อไหร่เราก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับการเปลี่ยนได้ทันทีก็คือลาออกนะครับเบื่องานตรงนี้นะครับเราไม่ชอบทำงานแล้วไม่มีความสุขนะครับเราก็สามารถที่จะออกแล้วก็ไปสมัครงานใหม่ไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากเลยมีวันหยุดเยอะจริงๆนะครับต้องบอกประเทศไทยมีวันหยุดเยอะมากนะครับโดยเฉพาะโดยช่วงนี้รัฐบาลก็ประกาศวันหยุดเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับ คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยไม่อยากหรอกครับให้มีวันหยุดเยอะ นะครับแต่คนที่เป็นพนักงานประจำนะครับชอบมีวันหยุดเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นวันหยุดเยอะนะครับ เท่าที่ผมถ้าจำไม่ผิดเมื่อก่อนมันก็คือ14วันนะครับก็คือไม่ต่ำไม่ต่ำกว่า13วันขอโทษทีฮะไม่ต่ำวันหยุดไม่ต่ำกว่า13วันนะครับเรายังมีการลาได้อีกลาป่วยได้อีก30วันสามารถลากิจได้นะครับตามหลักเกณฑ์ขององค์กรนะครับมีเยอะแยะไปหมดนะครับหรือลาไปฝึกอบรมลาไปบวชลาไปแต่งมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่คือ อาชีพนี้ดีอย่างไรเราลองดูรายละเอียดนะครับแล้วเราลอง ดูนะครับว่า เป็นยังไงฮะอาชีพเงินเดือน นะครับดียังไงมีเหตุผลให้นะครับหรือบางคนอาจจะมีเหตุผลมากกว่านี้ก็ได้นะครับตอนนี้ต่อไปนะครับเป็นข้อคิดของมนุษย์เงินเดือนนะครับเขาบอกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตัวเองอย่างถ่องแท้นะครับและที่สำคัญต้องปรับอารมณ์ให้ได้นะครับในการปรับอารมณ์เนี่ยนะครับในหน้าที่ต่างๆเนี่ยเราต้องปรับอารมณ์ไปตามหน้าที่ของเรานะครับบางครั้งเรากำลังหงุดหงิดยุ่งนะครับหรือเครียดอยู่พอลูกค้า มาคุยด้วยเป็นไงเราก็ต้องปรับอารมณ์ไปตามสถานการณ์ของณตรงนั้นนะครับหรือพอกำลังเจอเจ้านายเราก็ต้องปรับอารมณ์อีกอย่างหนึ่งเจอเพื่อนร่วมงานก็ต้องปรับอารมณ์นะครับเพราะการปรับอารมณ์เนี่ยครับต้องให้เข้ากับบทบาทของงานในตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายด้วยนะครับโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวกับต้อนรับต้องเจอลูกค้าอยู่ตลอดเวลาอันนั้นต้องปรับอารมณ์ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องซ้อมต้องพร้อมที่จะซ้อมบทบาทใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาทำไมผมต้องว่าต้องพร้อมที่จะซ้อมบทบาทเพราะว่าอย่าลืมนะฮะในการทำงานในแต่ละองค์กรนะครับหรือบริษัทเนี่ยนะครับบางทีมันมีเรื่องของการโอนย้ายหรือการ transfer ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับก็ต้องสามารถที่จะปรับตัวนะครับแล้วก็เรียนรู้นะครับบทบาทใหม่ๆแล้วเราก็ทำให้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องคิดว่าทุกครั้งที่ทำเต็มที่เราได้มากกว่าองค์กร อะไรที่เราได้มากกว่าองค์กรนั่นคือประสบการณ์ของเราประสบการณ์เราได้มากกว่าองค์กรนะครับประสบการณ์ก็จะสะสมอยู่ที่ตัวของเราถ้าเกิดประสบการณ์เราได้เยอะๆเป็นไงฮะในการที่เราจะไปอยู่ที่อื่นนะครับเป็นไงฮะค่าตัวเราก็จะอัพขึ้นอัพขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องเอาผลตอบแทนเป็นตัวนำเพราะจะทำให้บทบาทการแสดงเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราเข้าใจตรงนี้ไหมฮะในหลายๆคนเนี่ยบางทีทำงานนะเอาตัวเงินเป็นที่ตั้งต้องได้เท่านี้นะถึงจะทำให้ไม่ได้เท่านี้ไม่ทำนะครับถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่นะฮะเราไม่มีความสุขในการทำงานนะฮะเพราะว่าเราก็จะนึกถึงตัวเงินอย่างเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับต้องมีจรรยาบรรณ มนุษย์เงินเดือนต้องมีจรรยาบรรณนี่เราไปดูนะจรรยาบรรณของมนุษย์เงินเดือนมีอะไรบ้างนะครับนี่จรรยาบรรณนะครับประจำตำแหน่งมนุษย์เงินเดือนเลยอันแรกเลยต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัท กฎระเบียบของบริษัทนะครับอย่าลืมนะฮะกฎระเบียบของบริษัทบางทีเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกฎหมายแรงงานเบื้องต้นนะครับและที่สำคัญเนี่ยการปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับของบริษัทก็ถือเป็น CSR เบื้องต้นด้วยนะครับอันที่2ก็มีความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ที่ได้รับนะครับเมื่อเรานะครับได้รับหน้าที่อะไรนะครับเราต้องมีความรับผิดชอบ ต่อบทบาทและหน้าที่ที่เราได้รับนะครับตัวที่3ก็คือต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการปฏิบัติงานของตนเองและหน่วยงานอื่นนะครับและหลายที่ที่ผมไปบางทีขั้นตอนการปฏิบัติงานของหน่วยงานตัวเองเนี่ยรู้นะครับแต่พอไปติดต่อหน่วยงานอื่นไม่รู้เลยว่าขั้นตอนหน่วยงานอื่น เขาต้องติดต่อยังไงงั้นเราต้องดูด้วยว่าขั้นตอนของหน่วยงานอื่นที่เราประสานงานด้วยเนี่ยเขามีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ หน่วยงานที่เราต้องไปประสานงานบ่อยๆอาจจะเป็นเรื่องของฝ่ายบุคคลฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินหรือฝ่ายผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเขามีขั้นตอนกันยังไงนะครับเราต้องเรียนรู้ด้วยนะครับและต้องทราบด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับต้องพอใจในผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับเห็นหลายๆคนนะครับบางทีตอนแรกเนี่ยคุยกันตกลงเงินเดือนเท่านี้นะครับได้รับผล เท่านี้นะครับแต่พออยู่ต่อไปทำไมเราไม่ได้เท่านี้ไม่ได้เท่านี้เริ่มเอาตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเป็นไงฮะก็จะเริ่มไม่มีความสุขแล้วนั้นเราต้องพอใจในผลประโยชน์ที่เราได้รับแล้วถ้าเกิดว่าเราแสดงหน้าที่นะครับความสามารถเต็มที่เต็มศักยภาพแล้วผู้ใหญ่ก็เห็นหรือผู้บังคับบัญชาเราเห็นนะครับเราก็จะได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นไปเองนะครับแล้วก็ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมด นะครับไม่ว่าตั้งแต่พนักงานแม่บ้านรปภ.จนถึงระดับผู้บริหารนะครับเป็นพนักงานในบริษัทนะครับมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดนะครับขาดคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้ นะครับเปรียบเสมือนแป้นพิมพ์นะฮะแป้นพิมพ์มีทุกตัวอักษรนะครับถ้าเกิดขาดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถามว่ามันสามารถพิมพ์และอ่านรู้เรื่องไหมมันก็ยังอ่านรู้เรื่องแต่มันถามว่าสมบูรณ์ไหมไม่สมบูรณ์นะครับมันทุกคนมีความสำคัญเท่ากันนะครับมันเราต้องเคารพในคุณค่าของคนอื่นด้วยนะครับของหัวหน้าของผู้ร่วมงานนะครับหรือคนที่เป็นผู้ใช้บัญชาต่ำกว่าเราก็ต้องเคารพเขาด้วยนะครับและที่สำคัญต้องมีความซื่อสัตย์นะครับจงคิดว่าถ้าบริษัทเป็นของเราเองเราจะทำหรือไม่นะครับหลายๆอย่างเนี่ยเราคิดเลยครับว่า ถ้าเกิดเราจะทำให้บริษัทเสียหายแล้วทำไหมถ้าเกิดเป็นบริษัทของเราเราก็จะไม่ทำนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับชมตัวเองทุกครั้ง ถ้าเกิดว่าเรารักษาจรรยาบรรณไว้ได้นะครับที่มีข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับในเรื่องของการชมตัวเองเนี่ยก็หลายๆคนนะครับยังไม่เคยชมตัวเองลองชมตัวเองบ้างครับว่าเราสามารถเก่งเราสามารถทำได้มันเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีกำลังใจนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอความกรุณานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ หรือคนใดชอบนะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ